ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อสื่อถึงความเป็นชาติให้เป็นที่ประจักษ์และรับรู้ของชนในชาติและนานาประเทศที่มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องและมีการเปลี่ยนแปลงตามลักษณะสากลจนมาสู่รูปแบบปัจจุบันธงชาติที่โบกสะบัดเหนือผืนแผ่นดินไทยจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงเอกราชอธิปไตยที่บรรพบุรุษได้สร้างรักษาไว้สืบมาจนกระทั่งปัจจุบันนับจากอดีตธงชาตินั้นมีรากฐานมาจากธงชาติที่ใช้ในยามสงครามซึ่งพระมหากษัตริย์ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพจะใช้ธงชัยราชกระบี่ทุดและธงชัยพระครุฑผ้าสำหรับแห่นำในการเสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชสงครามตลอดจนยังได้ใช้ธงเพื่อบอกฝ่ายและให้สัญญาณในกองทัพดังปรากฏในลิลิตยวนพ่ายซึ่งสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาระหว่างปีพุทธศักราช 2034 ถึงพุทธศักราช 2072 ว่าธงเทียวจันทร์โจดกลิ้งกลอมหาวแพนแพ่งหางยุงยันยั่วฟ้ากระบี่ทุดกลสกาวพังพ่าย บางเมฆกลวมกลุ่มล่าหล่อแสง ครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองขึ้นในฐานะเมืองท่าที่มีเรือสำเภาจากนานาประเทศเข้ามาค้าขายอีกทั้งยังได้มีการแต่งเรือสำเภาไปติดต่อค้าขายอย่างต่างประเทศในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสันนิษฐานว่าเริ่มมีการใช้ธงชาติเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2223 โดยจดหมายเหตุของฝรั่งเศสระบุถึงเรือเลอโวตูยิงสลุดธงชาติสยามซึ่งเป็นผืนผ้าสีแดงประดับอยู่บนป้อมวิชัยเยนเพื่อแสดงความเคารพนับแต่นั้นธงชาติสีแดงจึงถูกใช้ประดับอยู่บนเสากระโดงเรือของสยามสืบมาดังปรากฏในจดหมายเหตุระหว่างราชทูตลังกาและสยามครั้งกรุงศรีอยุธยาว่าพระอุบาลีลงเรือกำปั่นที่มีผ้าสีแดงไปอุปสมบทแก่ชาวสิงหลในลังกาทวีปในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเมื่อพุทธศักราช 2295 ธงชาติไทยเริ่มมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เหมาะสมแก่กาลสมัยยิ่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์อันมีรูปลักษณ์ที่มีความจำเพาะชัดเจนเมื่อรัชกาลที่ 1ทรงกำหนดให้เรือหลวงใช้รูปจักรอันเป็นนามสัญญาของพระบรมราชวงศ์ลงในกลางผืนธงชาติสีแดง จนกระทั่งเมื่อรัชกาลที่ 2ทรงได้ช้างเผือกจากเมืองโพธิสัตว์เมืองเชียงใหม่และเมืองน่านรวม3ช้างนับเป็นพระบุญญานุภาพไม่มีประเทศใดเสมอเหมือนจึงโปรดเกล้าให้ธงเรือหลวงมีรูปช้างเผือกในกลางวงจักร และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ใช้เฉพาะรูปช้างเผือกหากแต่ต่างกันตรงที่เรือหลวงใช้ธงสีขาบปัจจุบันคือสีน้ำเงินแก่อมม่วงส่วนเรือค้าขายของชาวสยามใช้ธงสีแดง ธงช้างเผือกยังคงถูกใช้สืบต่อกันมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามรัตนโกสินทรศก 110 ไว้เป็นแบบแผน โดยให้ธงชาติสยามเป็นรูปช้างเผือกเปล่าพื้นแดงสำหรับใช้ในเรือกำปั่นเรือของพ่อค้าและเรือต่างๆของชาวสยาม จากนั้นพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทรศก 116 จึงได้กำหนดลักษณะธงชาติสยามเพิ่มเติมว่ารูปช้างเผือกหันหน้าเข้าข้างเสา จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 6 จึงได้ประกาศเพิ่มเติมและแก้ไขพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทรศก 129 ว่ากลางธงชาติเป็นรูปช้างเผือกส่งเครื่องยืนแท่นหันหน้าเข้าข้างเสา ครั้นสงครามโลกครั้งที่ 1 อุบัติขึ้นในทวีปยุโรป รัชกาลที่ 6 ทรงตัดสินพระราชหฤทัยประกาศสงคราม โดยเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในทวีปยุโรปประกอบด้วย อังกฤษ ฝรั่งเศส เบลเยียม รัสเซีย และเซอร์เบียส่งผลให้ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของธงชาติไทยถือกำเนิดขึ้นในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 ด้วยรูปลักษณ์ตามแบบสากลนิยมและสง่างามเฉกเช่นเดียวกับประเทศที่เป็นสัมพันธมิตรกับสยามในมหาสงครามครั้งนี้ที่ส่วนใหญ่มีลักษณะธงชาติเป็น3สีตามพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพระพุทธศักราช 2460 ได้แก่ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน เรียกว่าธงไตรรงค์ด้วยเหตุนี้ธงชัยเฉลิมพลซึ่งรัชกาลที่ 6 พระราชทานให้แก่กองบินทหารบกและกองทหารบกรถยนต์ที่ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในทวีปยุโรปเมื่อปีพุทธศักราช 2461 จึงมีลักษณะผสมผสานระหว่างธงชาติแบบเดิมและแบบใหม่ประกอบด้วยแถบสีแดงแถบสีขาวแถบสีน้ำเงินและช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นหันหน้าเข้าข้างเสาดังความที่ปรากฏในพระราชหัตถเลขาเนื่องในการพระราชทานธงแก่กองทหารซึ่งไปราชการสงครามว่ามีรูปช้างเผือกและแบ่งเป็น3สีเป็นเครื่องหมายถึงชาติไทยและบ้านเกิดเมืองมารดาของเรานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2460 เป็นต้นมาธงไตรรงค์ถือกำเนิดขึ้นในฐานะธงชาติไทยและโบกสะบัดเหนือแผ่นดินไทยมานานกว่า 100 ปีถึงแม้ว่าคนไทยอาจพบเห็นธงชาติเป็นประจำจนคุ้นตาหรือได้ยินคำกล่าวที่คุ้นชินว่าธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อแน่ว่าคนไทยทุกคนอดที่จะตื่นเต้นด้วยความภาคภูมิใจไม่ได้เมื่อเห็นธงไตรรงค์ปรากฏโดดเด่นขึ้นในเวทีนานาชาติจึงนับเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังและเชื่อมโยงจิตใจของคนในชาติเข้าไว้ด้วยกันอันมีความหมายให้รำลึกถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันได้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเหล่าทหารที่เมื่อได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลซึ่งเป็นธงที่มีฐานแบบจากธงชาติอันเป็นไปตามธรรมเนียมสากลของกองทัพที่สืบทอดกันมา ซึ่งจะถือว่าเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ และพร้อมที่จะทำหน้าที่ป้องกันประเทศ และธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ เพื่อความผาสุกของคนในชาติสืบไป